สวัสดียามคืนฮะก็หนึ่งศูนย์เก้านะครับ วันนี้น่าจะมาตามเวลาแน่เลย
เก้า ไปรถเร็ว เก้า
อัลสตอม ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ
เก้า
วันนี้มาก่อนรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งนะครับ
ของ
และมาตามเวลาด้วยวันนี้
สถานีผู้โดยสารสถานีบางนาต่อไป เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
โอเค ก็ตรงนี้เป็นมังกรนะครับ โอเค ออกได้ฮะหนึ่งศูนย์เก้าอัลสตอม ซี หนึ่งสามหนึ่ง วันนี้เหมือนมาตามเวลาด้วยนะครับสุดยอด อ่า วันนี้มาก่อสองหนึ่งหนึ่งและมาตามเวลานะครับ วันนี้สองหนึ่งหนึ่งล่าช้านะครับหนึ่งศูนย์เก้าก็เลยแซงมาได้ วันนี้มาตามเวลานะฮะสุดยอด